สวัสดีครับพี่น้องช่องบ่าว ด่อนคนโก้ครับวันนี้ครับ เมื่อคืนนี้ เพิ่นเอาปลาในพี่น้องบ่ได้มาเอาน้ำเพิ่นครับโอ้ยปลาในหลายลีพี่น้องขึ้นน้ำหาดครับ ขึ้นมือขึ้น14ค่ำนะครับ เพิ่นก็ได้หลายพี่น้อง ทางพุ่นก็ลังเอาครับ เอาตั้งแต่ตี 2พี่น้องเอายังบ่เบิดอยู่ นี่เพิ่นก็ได้10กว่าตัวแล้วครับ เพิ่นเอามองล้อมไว้ครับมันเขาได้บุงหน่อยๆครับน้ำตื้นๆ พี่น้องเพิ่นเอายังบ่เบิดครับพี่น้องเพิ่นเด้อพุ่นมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องพุ่นอ่ะ โอ้กระดอกกระเดียแท้ปลาใน นี่ครับปลาในมันขึ้นมาขึ้นนี่ครับมันพระครับ เป็นตัวหนึงครับมันได้10กว่าตัวแล้วครับมื้อนี้ครับ ครับปลาในขึ้นครับพี่น้องเมื่อคืนนี่ ปลาในขึ้นมาถือกันละพี่น้องเพิ่นว่า ขึ้นทุกวันศีลครับต่อไปนี้ก็ขึ้นทุกมื้อแล้วครับบ่เลือกวันศีลครับพี่น้อง ทางพุ่นเดี๋ยวเราไปเบิ่งทางพุ่นพี่น้อง ทางพุ่นมันก็ได้หลายครับทางพุ่นครับ มันว่าได้เป็น100 โลเดียวครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันครับ ตรงนี้พี่น้องน้ำตื้นๆครับปลาเข้ามาพี่น้อง เข้ามา คือว่าถือกันละพี่น้องปลาเข้ามาถือกันละพี่น้อง ตรงนี้น้ำตื้นๆพี่น้อง ก็ถ่วมหลังตีนครับพี่น้อง เอาพุ่นกำลังเอาอยู่พี่น้องพุ่นเอาตั้งแต่ตี 2ยังบ่แล้วพี่น้องนะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันพี่น้องไปเบิ่งน้ำเพิ่นนำกันครับ บ่าวดอนเห็นก็ตกใจคือกันครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ เพิ่นจะได้เอากระสังครับกระสัง ใหญ่ๆมาใส่ครับ พี่น้องฮอดแล้วครับเพิ่นเอาปลานิลหมู่ครับพี่น้องข้างนั้น เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
ปลามันพอฝันว่านั่นเลย
เฮ็ดหยังกันน่ะ
ใส่กันไหม
ปลาพี่น้องเบิ่งปลาใหญ่เด้อพุ่นน่ะ
เห็นบ่
ปลานิล
ฟังกันใหญ่อยู่ดิ
ปลานิลครับ
บ่ฟังขวางหวังเบิ่ง
นี่ปลาดุก อันนี้ลูกมันครับนี่ แม่มันอยู่ในกระสัง
ผมจะโดนโลไปเมื่อ
ปลาขาวเราซื้อปลาขาว
อันนี้ปลา ธรรมชาติพี่น้อง
เออ
ปลาธรรมชาติครับนี่
นี่ไทยปลาเดี๋ยวปลาสุด
พี่น้องเขาไปเบิ่งปลาในเพิ่น ปลาในเพิ่นนะพี่น้อง เพิ่นนะพี่น้องปลาในเพิ่นเด้อนี่ เหลือกระสังใหญ่ครับพุ่น อ๋อตัวใหญ่เท่าตัวนี้
ปลาในเด้อเนี่ยปลาในในตาเด้อ
ปลาในครับปลาในตา กำลังกวดกันอยู่ครับ กำลังกวดกันเบิดมือครับตั้งแต่ตี 2ยังบ่แล้วอยู่ ปลาเบิ่งได้ว่าสิมีปลาบ่ครับกำลังกวดกันมาอยู่นี่ เอาตั้งแต่ตี 2ยังบ่เบิดอยู่ครับปลาครับ ตัวละ3 โลขึ้นพี่น้อง มันว่าได้ประมาณ200 โลละสั่น พี่น้องเบิ่งนำกันครับ
ต้องอยู่ทางพุทธทางต้องทางใต้
เบิ่งครับ ปลาเหมือนกันพี่น้องปลาในครับ เพิ่นล้อมไว้แต่เมื่อคืนนี้ครับเพิ่นมาเอา
บนใต้มันเตือใต้เด้เห็นมองโค้งมองโค้งอยู่นั่นน่ะ
เบิด
ละละนี่เด้เด้อ
พี่น้อง
โอ้เก่งเลย
เนี่ย
บ่ต่ำปาก
รถออกแล้วบ่เนาะ ฟ้าว่าซั่นน่ะ
ไปพูดแล้วได้บางอย่าง
เอาออกเลยละ
นี่ครับพี่น้อง
นี่ โอ้ย บ่ทันซ้ำเขามาในแล้ว ออกมาในบ่ โอ้ออกขาออกขา บอกเขาในออกนอกคุณละ แต่มันออกนอกเลยดูเนี่ย เบิ่งอยู่เนี่ย ออกนอกแล้ว
ออกแล้วสัตว์ ออกแล้วพี่น้อง
ดันพื้นออกแล้ว
นี่อีกสัตว์หนึ่งอยู่ข้างนอก ออกไปเลยนะครับ ปวดไหม พี่น้องมึงป่าเพิ่นอุ้มเนี่ย โอ้เพิ่นได้หลายครับพี่น้องเพิ่น นี่ตัวใหญ่ครับ ครับ พี่น้อง โอ้ยี่สิ เครื่องกระสั่งแล้วพี่น้องคุณ โอ้พี่น้อง
อะไรมองไหนแบบบ่ฟ้อนมัน
งูมันดิเพียบเลยครับ
เออ ปวนกับปวนเนี่ยน้องปวนเตะ โอ้เตะเอิกเลยมึงมาให้เฮ็ด เออปล่อยนั้นบ่ว่าสิมันดอกลา
เพียบเลย พี่น้อง คุณด้วยคุณ ประมาณ200โลครับพี่นี่ครับ เพิ่นได้เมื่อคืนนี่ พี่น้องเบิ่งน้ำกันครับ ย่างลงไปลุยเบิ่งน้ำเพิ่นครับ
พี่ เดี๋ยวไป พี่อยู่พี่น้ำข่อยพี่นะ ไป ออกได้แล้วเขาได้แล้ว
โอ้มาข่าอีก ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยากขึ้น ยังอยู่
พี่น้องเบิ่งน้ำกัน ย่างจักตัวบ่ ไอ้เต้าไอ้เต้าเฮีย พี่น้องนี่ น้ำครับ แล้วพี่น้องไปรับไปแล้ว
งุ่มแม่มหลุดยังเลย มันต่ำม่วงนี่ ยังดอน เนี่ยซองบ่ เนี่ยซองปลาบ่ ไล่สดบ่
โอ้อยู่อีก
เดี๋ยวมาพี่เตา
นี่บ่พี่น้อง
บ่เทียด ปลาบ่ข้ามโอ้ยปลาอย่างนี้นะ น้ำใสกันนะ
ออกครับ ออกแล้ว ออกแล้ว
ออกได้อยู่ดอกได้อยู่ สุดท้ายแล้วเนี่ย สุดท้ายหมู่ละบัด
แล้วพี่น้อง
หมดแล้ว กูดาวมาบ้านนี่
ตัวสุดท้ายครับ
สุดท้ายแล้ว โอ้ เพราะว่ามีตัวเดียวนี่มันรออยู่นี่ ตัวแหลมนี่หมดแล้วล่ะ ไม่รู้จับ ปล่อย นี่ นี่
ต
องกับ โอ้ย ตองไหม
ตองกับปีนขึ้นมาดีดีนี่ นะครับ ปลาในน้ำโขงครับ สิมี ปีหนึ่งสิมีเทื่อหนึ่งครับ นี่ ปีหนึ่งมาเทื่อหนึ่งครับ ปีหนึ่งเพิ่นสิมาถือกันเทื่อหนึ่งครับ
จับให้ ในรอบปีแล้วเดี๋ยวนั้น
ในรอบปีแล้วครับ
ช่วงฤดูหนาว ปลานี่ขึ้นมา
ฤดูหนาว ผสมพันธุ์ ขึ้นมาผสมพันธุ์ ผสมพันธุ์แล้วก็หลายครับ ปลาในครับ ถึงฤดูนี้ครับ
อันนี้ซีนแรกแล้วเนี่ย ครั้งแรก
โอ้ หลายครับ อีกหลาย แต่มื้อนี้เพิ่นได้ 200 โลแล้วครับ มื้อนี้ครับ มันสิหลายกว่าหั้นครับ
หลายกว่า 200 โลแล้วป่านนี้ บักน้อยก็ได้อีก บ่น้อยๆ อันนี้ก็ได้อีกหลาย น้อยมันบ่มีตัวใหญ่ดอก แต่ว่านี่มันตัวใหญ่อีหลีน่ะ ตัวน้อยรุ่น 2 โลปลายนี่ละส่วนมาก นั่นแหละ ที่เบ็ดนี่คือสิหายไปแล้วนะเบ็ดนี่นะ
โอ้ 2 โล
โทษ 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 เดี๋ยวไปเก็บมองก่อน
2 โลแล้วพี่น้องตอนนี้ กินยัง โอ้ เด็กน้อยกินยังพี่น้อง นั่น
โอ้ย
ธรรมศาสตร์ครับพี่น้อง ธรรมศาสตร์ ยามมื้อแลงครับ
บ่าวเท้าคนโก้
เอา คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากติดตามช่องบ่าวด่อนคนโก้นำแน่ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ